ผมมีปัญหากับ call center บริษัท Top Up Tourist นี่เปิดมาตั้ง 7-8 ปีแล้วอะ แต่ไม่มีใครมาบอกผม ไม่เคยรู้เรื่องราวแบบนี้มาก่อน ถ้ารู้ว่าบริษัท Top Up Tourist นะขายเทคโนโลยีมีซิมโทรศัพท์2ค่ายอยู่ในแอปพลิเคชันนะ ผมลุยมาตั้งแต่แรกแล้ว นะครับผมไม่รอให้ต้องถึงขนาดนี้แล้วนะครับ วันนั้นครับผม เอางานของผมงานประกันไปวางที่ Open Chat ในขณะที่ผมไปวางครับผมก็เจอ ข้อความครับ เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ จากโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วผมก็กดเข้าไปครับฟัง YouTube นะครับที่ผมฟังนะครับ โทรศัพท์เป็นสิ่งจำเป็นไม่ว่าอายุเท่าไหร่ เด็กรุ่นไหนอาชีพอะไรนะครับนี่คือเสียงท่านประธานที่เปิดคลิปแรกและผมฟังต่อจนจบ วันนั้นนะครับผมตื่นมาประมาณ 02:44 น.ที่เข้าไปใน Open Chat ในข้อมูลบันทึกไว้ แล้วผมนั่ง ฟังจนจบสมุดและปากกา เพื่อไม่ให้เวลามันผ่านไป ทุกท่านครับผมตื่นเต้นมากๆโอกาสที่ผมคิดว่าถ้าใครเอา โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเข้ามาทำธุรกิจขายตรง ผมเอาแน่ ผมลุยสุดๆวันนั้นครับฟังแผน binary ผมไม่เคยทำธุรกิจแผน binary นะครับมีประสบการณ์ครับจัมโบ้นะ A Jumbo นะครับมีประสบการณ์ครับกับ A Jumbo นะครับแล้วก็ ธุรกิจอื่นก็ไม่ได้สนใจแต่เรารู้นะครับผมอ่านหนังสือครับพ่อรวยสอนลูกแล้วก็เกษียณเร็วเกษียณรวย ในนั้นบอกเลยครับ คนรากหญ้าอย่างเราหรือว่าธุรกิจในอนาคตนะครับ การทำธุรกิจเครือข่ายดีที่สุดแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย นะครับเหมาะกับทุกชนชั้นวรรณะ มันอยู่ในใจเราตลอดนะครับคือการตลาดแบบเครือข่าย วันนี้ครับ
อันเดียวอันเดียว
ที่ผมกดเข้าไปเจอ
ทำได้แต่เด็ก เดี๋ยว
นะครับ
ไม่ได้
มีใครยังไม่ปิดไมค์นะครับ
อะไร จะให้อ้วนตั้ง
ใครยังไม่ปิดไมค์นะครับนาวรัตน์หรือเปล่าขอบคุณมากครับโอเคนะครับ สิ่งที่ผมค้นเจอนะครับวันนั้นผมนั่งนะครับทุกท่านนะครับ ผมเปิด YouTube ของท่านประธาน ฟังจนจบ ด้วยประสบการณ์ของผมทำอสังหา ผมกดเข้าไปครับ Top Up Tourist T2R ITS สถานที่อยู่ที่ตรงไหน คืนนั้นเลยครับ ผมสามารถที่ใช้ Google Map เนี่ย ไปอยู่ที่หน้าบริษัทเลย เหมือนผมหายตัวได้นะครับ Google Map นะครับทุกท่าน วันนี้ถ้าแชร์หน้าจอหรือว่าแชร์ Location ทุกท่านจะเห็นหน้าบริษัทเลยนั่นแหละครับผมไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็กลับหัวกลับหางกลับซ้ายกลับขวามาดูบริเวณ ผมรู้แล้วครับบริษัทนี้มีที่ตั้งและมีที่อยู่จริง หลังจากนั้นครับผมไปดูอะไรครับสิ่งที่ผมตรวจสอบครับคือกฎหมายครับ ก็ไปเจอทนายอัจฉริยะ คนนี้ครับชื่อเขาหากินได้ครับ ถ้าเป็นคนการันตีแล้วคือจบทุกอย่างถ้าเขากัดใครแล้วกัดไม่ปล่อยคนนี้กัดไม่ปล่อย นะครับเราดูแล้วจบครับ จบไปเรียบร้อย หลังจากนั้นครับผมไปดูที่พันทิปครับ ทุกท่านรู้ไหมครับ หลายคนที่มาทำธุรกิจ Top Up Tourist จากการฟังบอกเล่ากับคนอื่นแต่ไม่ไปต่อเพราะ พันทิปนี่แหละครับ มีพันทิปหลอกลวงนะครับพันทิปเนี่ยครับผมบอกเลยนะมีทั้งดีกับไม่ดีแล้วก็คนที่ไปปรึกษาหรือว่าคนที่คอมเมนต์ในพันทิปเนี่ย บางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะไม่รู้หาอะไรเลยใช้คำพูดนี้เลยนะ แต่คุณน่ะ พิมพ์แล้วเขียนไปนะฮะแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยตามหาตัวไม่เจอแล้วด้วยเผลอๆตายไปแล้วครับ มันพิมพ์น่ะอยากจะลากตัวมันมาเองมารู้จัก Top Up Tourist แล้วแกก็ ไปลบซะ ไปลบคำพูดที่ไม่ดีไม่ดีซะ นะครับเพราะมันเสียหายแต่โอเคเราไม่สามารถไปควบคุมมันนั้นได้แต่เราควบคุมตัวเราได้ วิธีนะครับทุกท่านวิธีการที่จะไป ต่อล้อต่อเถียงกับพันทิปกับสำหรับคนใหม่ ผมเองนะครับวันแรกเนี่ยผมดูพันทิปแล้วแต่ผมไม่ได้สนใจพันทิปมีลบเยอะมากเลยไม่มีบวก นะครับไม่มีบวกเลยครับมีบวกไม่กี่อันนะครับในพันทิปไปเปิดดูได้ แล้วถ้าท่านไปตอบปัญหากับไปตอบข้อโต้แย้ง สำหรับคนใหม่ที่เข้าไปในพันทิปเนี่ย ทุกท่านนะครับ บอกให้เขาดูด้วยครับวันที่เท่าไหร่ปีพศอะไร นะครับเหมือนวันนี้เรามาคุยเรื่องเทปคาสเซ็ตอะ หรือว่าแผ่นซีดีมาคุยกันอะแล้วก็เอามาคุยเรื่องแผ่นซีดีมาขายกันอะ มาคุยเรื่องเทปคาสเซ็ตมาขายกันอะแล้วมันจะ ไปรวยได้อย่างไรเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนละยุคกัน คนละยุคคนละสมัยนะครับบอกเขาด้วยนะครับถ้าอยากจะเก่งพันทิปอยากจะเก่ง Google อยากจะเก่งโลกของอนาคตเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องราวในอดีตมากำหนดความ ในปัจจุบันที่เรากำลังทำธุรกิจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนตายแบบนี้ไปเยอะ โชว์ความเก่งโชว์ความฉลาดของตนเองแต่ไม่ดูเลยครับว่าคุณเนี่ยอยู่ในยุค ไหนนะครับเมื่อ30ปีที่ผ่านมานะครับมาอวดเก่งเรื่องราวแบบนี้เราเจอมาเยอะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยากให้ทุกท่านนะครับดูไว้เป็นบทเรียนอยากผมเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับแต่ผมสนใจนะครับเรื่องโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตที่ผมกำลังจะได้ใช้ถูกเพราะผมจ่ายเดือนละพัน เหมาจ่ายกับบริษัทกับค่ายของเขา นะครับ แต่เวลาจ่ายจริงๆมัน 1,300 1,500 ทุกๆเดือนนี่แหละครับมันทำให้ผมเก็บกดมากๆเลย ใครเคยเจอปัญหาแบบผมนะครับกด8กด9นะครับท่านจะได้ปลดล็อกสักที พอเราเจอปัญหาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับทุกท่านครับนี่คือโอกาสทางธุรกิจ เพราะว่าการตลาดแบบเครือข่ายที่ผมเคยอ่านหนังสือมาทุกท่านรู้ไหมครับ ท่านจะได้ ซึมซับจากการอ่านหนังสือนะครับ 20% ครับ แต่ถ้าท่านนะครับ ได้เห็นนะครับ ได้เห็นได้พูดคุย นะครับกับคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับ จากหนังสือที่อ่านท่านจะซึมซับได้อีกประมาณ 30% นะครับแต่ถ้าท่านได้พูดคุยนะครับแล้วเห็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ถึง 50% การซึมซับนะครับ แต่ถ้าท่านลงมือทำนะครับถ้าท่านลงมือทำ นะครับท่านจะได้ถึง 75% แต่ถ้าท่านนะครับ ทำแล้วลงมือทำแล้ว เอาสิ่งที่ท่านได้รับมาถ่ายทอดและส่งต่อ ท่านจะได้ถึง 90% เหมือนกับบริษัท Top Up Tourist ที่ผมกำลังถ่ายทอดให้ท่านอยู่ ผมได้ถึง 90% นะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ได้อย่างไรครับผมจะพูดให้ฟัง บริษัท Top Up Tourist นะครับ วันนี้นะครับ ผมมองหาเครือข่ายทำ แสดงว่าคนรวยนะครับเขาจะมองหาเครือข่ายทำ แต่ถ้าคนจนเนี่ยเขาจะหางานหาตัวเองหา ขายแรง เพื่อจะแลกเงิน ผมเนี่ยมองหาเครือข่ายหาตลอดนะครับแต่วันนี้เจอแล้ว จากหนังสือนะครับที่บอกว่า หนังสือพ่อรวยสอนลูก หาเครือข่ายทำแล้วเราก็เจอแล้ว แล้วผม ก็ได้ไปอยู่ในบริษัทได้พูดคุยกับท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตร แล้วท่าน มีแนวคิดการทำธุรกิจอย่างถูกต้อง แล้วการตลาดแบบเครือข่ายที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่มานั่งขายสินค้าให้กับของบริษัท แล้วบอกว่านี่คือเครือข่ายผู้บริโภค แล้วถ้าไม่มีสินค้านั้นผลิตออกมาแล้วท่านจะมานั่งขายอะไรครับ วันนี้ครับ ธุรกิจ เครือข่ายอาหารหรือเครื่องสำอาง เอาการตลาดแบบเครือข่ายที่เขาเขียนหนังสือไว้ ว่ามันดีที่สุดแต่เอามาทำในระบบ MLM มันไม่ใช่ตอบโจทย์ กับวิถีชีวิตเมืองไทยครับ คนที่มองเห็นแล้วว่าเป็นการตลาดแบบเครือข่ายจริงๆแบบธรรมชาติจริงๆนี่คือบริษัท Top Up Tourist ครับ การดำรงชีวิตของมนุษย์ การดำรงชีวิตของมนุษย์ ทุกวันนี้ไม่มีใครปฏิเสธในเรื่องของการใช้โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะการกินนะครับกินตั้งแต่เช้า24 ชั่วโมงเช้าจดเย็นเย็นจดเช้า ทุกคนนะครับ มีการดำรงชีวิตมันคือรายจ่าย ท่านประธานของเรานะครับ มองเห็น ท่านประธานอยู่ในธุรกิจนี้มายาวนาน แล้วท่านก็รู้ว่า ไม่สามารถที่คนไทยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้มีไม่กี่คนที่จะประสบความสำเร็จได้ ท่านมองหาโอกาสนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าวิถีชีวิตจริงๆมันคืออะไร มันคือการดำรงชีวิตของมนุษย์ แล้ววันนี้นะครับทุกท่านครับคนไทยเนี่ยครับเกิดมานะครับ จะมีทรัพยากรติดตัวมาเลยครับหรือว่าสมบัติติดตัวมาเลยนั่นคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเพื่อน เกิดมาปุ๊บจะมีสมบัติติดตัวมาเลยเขาเรียกว่าทุนมนุษย์ครับ ไม่ใช่เงิน แต่ถ้าเป็นธุรกิจ ขายตรงขายอาหารเสริมหรือเครื่องสำอาง คุณต้องมีเงินก่อนครับ ต้องใช้คำว่าเงินเอาเงินไปซื้อสินค้ามาใช้ไง แต่ถ้าบอกว่า ITS การดำรงชีวิตของมนุษย์ ตื่นมาต้องใช้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมันคือรายจ่ายแล้วครับ ท่านประธานนะฮะออกแบบธุรกิจนี้มา เอารายจ่ายมาเป็นรายรับเอารายจ่ายมาเป็นรายได้ เอารายจ่ายมาสร้างธุรกิจครับ จดทะเบียนนะครับขายนะครับขายอะไรครับขายซอฟต์แวร์เบสนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม ITS ซอฟต์แวร์เบสมันคืออะไรมันคือเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่มันไม่เต็มไม่ตันไม่ตายไม่ล้าสมัย มันทันสมัยตลอด ทุกท่านครับ ท่านประธานบอกว่า Microsoft นะครับบิลเกต เขาขายลิขสิทธิ์ที่ทุกคน ใช้คอมพิวเตอร์ เขายังรวยเลย แต่วันนี้คอมพิวเตอร์ทุกท่าน ถามจริงๆมีบ้านไหน มีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ในบ้าน มีสักกี่หลัง แต่ คนที่ใช้โทรศัพท์มากกว่าคอมพิวเตอร์ ท่านประธานมองเห็นนะครับว่าสามารถช่วยให้กับคนไทยคนรากหญ้าและคนทั่วโลกสามารถจะร่ำรวยจากธุรกิจนี้ได้ บิลเกตยังรวยได้เลยเพราะวันนี้เขาไม่ได้ใช้ คอมพิวเตอร์กันแล้วแต่เมื่อก่อนเขาใช้กันทุกคนต้องเข้า มาใช้คอมพิวเตอร์แต่วันนี้คอมพิวเตอร์เขาไม่ใช้เขามาใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์มีความจำเป็นกับมนุษย์แต่ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันใช้อะไรไม่ได้เลย นี่แหละครับอินเทอร์เน็ตก็คือค่าใช้จ่าย ทุกท่านรู้หรือยังครับท่านประธานเอาค่าใช้จ่ายเนี่ยมาทำธุรกิจครับนี่คือการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เกิดมามีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนี่คือทรัพย์สินครับโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว วันนี้เราทำธุรกิจเราไปคุยกับคนเขาบอกคุณมีเงินไหมคุณมีเงินเท่าไหร่ อันนี้ผิดแล้วครับการตลาดแบบเครือข่ายผิดครับ แต่การตลาดแบบ เครือข่ายที่แท้จริงก็คือการดำรงชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละคน นะครับเห็นภาพไหมครับ ใช้โทรศัพท์ กินข้าวอาบน้ำซักผ้าล้างจานล้างรถ ทุกๆอย่างมันคือรายจ่ายแต่หลายคนไปอยู่ รายจ่ายนั้น
กดได้แบบ
มันเป็นทุนนิยม เราไม่มีโอกาสนะครับท่านประธานนะครับ ทำธุรกิจนี้ก่อตั้งบริษัทนี้มาเพื่อต่อสู้กับทุนนิยม คนจนจะมีโอกาสอะไรที่จะไป ตั้งบริษัท ไปต่อสู้กับทุนนิยมมีหลายๆพรรคการเมืองครับ ถึงขนาดล้ม ประกาศเลยว่าอย่าไปซื้อของชิ้นนี้นะอย่าไปเข้า ร้านค้านี้นะเพราะมันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราสุดท้ายคุณก็ตะโกนแค่คอแตกเฉยๆครับ เขายังต้องกินอยู่เขาเชื่อคุณไม่ได้หรอกครับแต่ถ้า นักการเมืองนะครับเอาแนวคิดของท่านประธานนะครับ เอาไป ลงในนโยบาย ผมเชื่อเลยนะครับว่า กินเรียบแน่นอนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสอนให้ทุกคนช่วยเหลือตนเองได้ สอนให้ทุกคน ต่อสู้กับทุนนิยมได้ ไม่เป็นทาสของทุนนิยม วันนี้ครับเด็กเกิดมาลูกหลานเกิดมาเขาต้องเข้าเซเว่นครับเขาต้องเข้าโลตัสเขาต้องเข้าบิ๊กซีครับ เขาต้องเข้าครับเพราะอะไรมันเป็นวัฒนธรรมไง เด็กเกิดมามันต้องเข้าไง ไม่ให้มันเข้าได้ไหมไม่ได้มันต้องเข้าเพราะมันเป็นวัฒนธรรม ไปแล้ว นี่ไงครับเราตกเป็นทาสของทุนนิยม วันนี้ครับทุกท่านครับถ้าบ้านไหน พ่อแม่ใครทำธุรกิจ ITS ลูกที่นั่งอยู่ข้างๆเรา เขาได้ยินได้ฟังเราสิ่งที่เราพูด เราจะปลูกฝังเขา ว่าให้เราเนี่ยช่วยเหลือตนเราเอง เพื่อให้เราเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย คือ เราไม่ตกเป็นทาสของทุนนิยมเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเราเองโดยจากญาติพี่น้องของเรา ญาติพี่น้องไปบอกของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องไปบอกกับเพื่อนเพื่อนไปบอกของเพื่อน นี่คือการตลาดแบบเครือข่ายที่แท้จริง เอารายจ่ายมาเป็นรายได้เข้าในระบบ ITS แล้ว ITS จะคืนเงินกลับคืนมาให้ท่าน นี่แหละครับระบบครับตามที่ครูดำเล่าให้ฟัง วันนี้นะครับถ้าท่านประธาน จดทะเบียนเพื่อขายสินค้านะครับก็คงจะไม่มีวิเชียรสุวรรณประทีปยืนอยู่ตรงนี้แน่นอน นะครับ แต่ว่าท่านประธานนะครับจดทะเบียนคือซอฟต์แวร์เบสเซ็ตมันคือเทคโนโลยี ผมจะพูดแบบนี้ครับ เทคโนโลยีไม่เต็มไม่ตันไม่ตายผมให้มองถึงความเชื่อ ความเชื่อเรื่องของศาสนาเกิดมาก็เชื่อเลย ใครเกิดพุทธก็เชื่อพุทธใครเกิดคริสต์ก็เชื่อคริสต์ใครเกิดอิสลามก็เชื่ออิสลาม เพราะว่า ในตระกูลใครเกิดมาปุ๊บก็เชื่อเลย ไม่ต้องหาพิสูจน์ว่ามีจริงไหมใช่หรือเปล่า วันนี้ครับท่าน หลังจากนี้ต่อไป นะครับไม่ว่าจะ ตอนนี้ผ่านมา11ปีแล้วหลังจากนี้อีก10ปี5ปีข้างหน้า5ปี10ปี20ปีข้างหน้า ลูกเราเกิดมาเขาจะรู้แหละครับว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดสิ่งที่เราบอกต่อ ลูกเขาจะเกิดความเชื่อ ว่าตัวเขาไม่เลิกใช้โทรศัพท์เขาเชื่อแล้วว่าเขาไม่เลิกใช้โทรศัพท์สิ่งที่เขาไม่เลิกใช้โทรศัพท์มันคืออินเทอร์เน็ตต้องใช้อินเทอร์เน็ตถ้าในโลกใบนี้นะครับไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตมันจะเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ แต่ธุรกิจของเราก็ยังดำเนินต่อไปได้เพราะเราขายซอฟต์แวร์ และมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับความเชื่อเหล่านี้มันก็จะถูกฝังต่อไปให้ลูกและให้หลานให้หลานให้เหลนให้โหลน แล้วมันจะคืบไปทีละนิดละนิดละนิด คุณลองคิดดูนะครับมันจะคืบไปทั่วโลก มันจะคืบคลานไปทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ครับหลายคนนะครับไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ในธุรกิจ Top Up Tourist เพราะว่าไม่ได้เคยฟังแนวคิดของท่านประธาน นะครับ วันนี้ครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านปรารถนาที่สุดก็คือตำแหน่ง Emerald แล้วก็ตำแหน่งสูงขึ้นไปวิธีการทำอย่างไรอันที่หนึ่งครับท่าน ไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมดเลยวันนี้ สิ่งที่ท่านเกิดมาทั้งชีวิตและทำธุรกิจมาทั้งชีวิตและจนมานั่งฟังในห้องนี้ ท่านลองสำรวจดูสิว่า ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตหรือยัง มีเงินพอที่จะช่วยลูกหลานพอหรือยัง แต่ถ้ายังไม่พอนะครับ ทุกท่านครับลืม เรื่องราวเมื่อในอดีตที่ท่านมีประสบการณ์มา เอามาใช้ใน Top Up Tourist ไม่ได้ ท่านวางไว้เลยครับ ประสบการณ์อะไรของท่านที่มีอยู่ท่านวางไว้เลยครับ แล้วท่านเริ่มต้นใหม่หลังจากนี้ เป็นต้นไป3 ปีถึง5 ปีข้างหน้านะครับ ถ้าท่านไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ ถ้าท่านยังใช้วิธีการเดิมๆที่เคยทำอยู่เมื่อในอดีต3 ปี5 ปีข้างหน้าครับไม่ต้องไปหาหมอดูครับผมดูได้เลยชีวิตท่านยังเหมือนเดิมเท่ากับวันนี้เลย แต่ท่านคิดจะเปลี่ยนแล้วครับ เริ่มต้นนะครับตี 5ตื่นมาฟังท่านประธานก่อน เราวางระบบให้เรียบร้อยแล้วไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเหมือนกับรุ่นพี่ที่เคยพลาดมาแล้วครับ ตื่นตี 5ครับตื่นหรือไม่ตื่นตี 5 6 โมงเช้ายังไงก็6 โมงเช้าครับ ไหนๆก็ต้องตื่นอยู่แล้วตื่นตี 5แล้วลองปลุกนาฬิกาตี 5ดูครับท่านทำแบบนี้ก่อน สัก1 เดือนครับพิสูจน์ก่อน ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ตื่นมาตี 5ครับเหมือนกับท่านทำงานประจำ มาฟังแนวคิดของท่านประธานก่อนท่านจะได้ไม่ผิดพลาดห้อง CEO T2R Telegram นะครับ หลังจากนั้นครับ6 โมงครับ ท่านก็ฟังต่อสักหน่อยหนึ่งจนถึง9 โมง นะครับ ท่านครับไม่ต้องใช้วิธีอื่นแล้ว ผมคิดค้นและทีมงานทั้งหมดคิดค้นมาให้เรียบร้อยว่าถ้าท่านทำแบบนี้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนสำหรับคนใหม่นะครับแล้วก็ตอน9 โมงนะครับสายวัดสายวาก็สามารถเข้าไปในห้องธรรมะมหาเศรษฐีได้ หลังจากนั้นครับห้องอาจารย์โดมครับ10 โมงครับ อย่าพลาดเลยนะครับถ้าไหนๆจะทำธุรกิจ ITS แล้ว ถ้าพลาดห้องอาจารย์โดมผมบอกเลยครับ สิ่งที่ท่านฟังมาอาจจะเหลือได้แค่30หรือ40นะครับท่านไปเติมห้องอาจารย์โดมอีกสักหน่อยหนึ่งท่านจะได้30 40 50นะครับ ฟังไปก่อนครับ หลายคนบอกว่าฉันไม่มีเวลาคำพูดนี้สำหรับคนที่ตายไปแล้ว คนที่ตายไปแล้วคือคนไม่มีเวลาครับ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำอย่าหาพูด ไม่มีเวลาสำหรับคนที่ตายไปแล้วครับ วิธีการนะครับท่านวางตรงไหนก็ได้โทรศัพท์เพราะอินเทอร์เน็ตมันใช้ถูกอยู่แล้ว ท่านสามารถเปิดแล้วฟังได้ อาจจะไม่ได้ตลอดเส้นทางแต่ขอได้แค่1ประโยค 1% ก็พอแล้ว ท่านไม่ต้องคาดหวังอะไรมากฟังทั้งหมดนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไร แต่ขอให้ท่านอยู่ในบรรยากาศบรรยากาศจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จครับ ท่านจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านเปิดไว้ นะครับ หมดจากห้องอาจารย์โดมครับถ้าท่านมีเวลาก็ห้องอภิมหาเศรษฐี 14 นาฬิกาแล้วก็ห้อง 19 นาฬิกา OVP แบบนี้ แล้วก็ 3 ทุ่มครับมานั่งสวดมนต์กันก่อนนอน แค่นี้ครับท่านทำแค่นี้พอแล้ว ทั้งชีวิตนี้ผมจะบอกว่า ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง 3 ปีข้างหน้า ก็อย่าหวังเลยครับว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น มันก็จะเหมือนเดิมครับที่ผ่านมานะครับในวันนี้นะครับด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี ผมใช้ชีวิตแบบนี้มา 2 ปี เดือนกันยายนข้างหน้าครบ 3 ปีครับ ทุกท่านครับ มันมีโจทย์อยู่บอกว่า ถ้าท่านเรียนแบบนี้ 10,000 ชั่วโมง และท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิต ท่านจะเอาหรือไม่ ข้อที่ 1 ครับ ถ้าเรียนรู้ 1 ชั่วโมง วันละ 1 วัน วันละ 1 ชั่วโมง ท่านจะต้องใช้เวลาถึง 27 ปี ท่านถึงจะประสบความสำเร็จ ท่านเอาหรือไม่ แต่ถ้าท่านเปลี่ยนใหม่ครับ เรียนวันละ 5 ชั่วโมงครับ เรียนวันละ 5 ชั่วโมงครับ ท่านจะใช้เวลาทั้งหมดครับ 5 ปี ถึงจะครบ 10,000 บางคนก็บอกว่ารอได้นะ 5 ชั่วโมง 5 ปีรอได้ครับ วันละ 5 ชั่วโมง แต่ถ้าเร็วกว่านั้นล่ะครับ วันละ 8 ชั่วโมงครับ ใช้เวลา 3 ปี ท่านเรียนหลักสูตรนี้ครบพอดี 10,000 ชั่วโมง มันตามสูตรนี้เลยครับ ถ้าผมครบ 3 ปีนะครับ เดือนกันยายน ผมประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond แสดงว่าทฤษฎีนี้เป็นไปได้ เรียน 10,000 ชั่วโมง ใช้เวลา 3 ปีและประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond เอาหรือไม่เอาขึ้นอยู่กับตัวท่านเองครับ แล้วท่านไม่ต้องหาคิดทำอย่างอื่นแล้วครับ อยู่ในระบบแค่นี้พอแล้ว และให้บรรยากาศทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดอะไรดีเก็บไว้ อะไรไม่ดีไว้ในห้องครับ ผมยินดีเก็บไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะครับ สิ่งที่ผมพูดในวันนี้ ความสำเร็จทุกๆความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวท่าน ท่านเลือกเอานะครับ ว่าคนที่รอท่านอยู่มีอีกหลายคนนะครับ เพราะว่ารายจ่ายมันกำลังไล่ล่าท่าน แต่ถ้าท่านประสบความสำเร็จในเดือนนี้รายได้เดือนละ 100,000 เดือนที่2 200,000 เดือนที่3 300,000 เดือนที่4 400,000